จะได้เห็นว่ามากน้อยขนาดไหน ไปกินไป ยังอยู่ข้าวไหม แล้วเดี๋ยวจะไปดูช้าง ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ อันตรายครับ
ทำไมเขาไม่ขอรถตรงนี้
ขออนุญาตนะพ่อ นี่มุมดีนะ ก็ได้อยู่มั้ง สวัสดีป้าสมัยครับ สวัสดีคุณพันนีครับผม จะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
น้องอยู่ในรถไป อยู่แล้วสิไปกินข้าว อันนี้ไปคืนเขา
สวัสดีสามสิบสี่ท่านนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ลุงนนท์ไปแล้วเหรอ
ยังแกไปอยู่แล้ว ขยับไปใกล้ๆดิขยับไปใกล้ๆดูนะ
คุณกันทำไมถ่ายไม่ได้ครับผมก็มีเรื่องนิดหน่อยครับผมก็เลยไม่ได้ครับผม โอเคครับ
น้องมาแล้วน้องมาแล้ว กินเป็นเปล่าลูกน้องอ่ะ
ขอพักไลน์ก่อนนะครับ
น้องกินเป็นยัง
ทำไมพักไลน์อ่ะยังไม่ครบสามชั่วโมงเลย
น้องถามกินเป็นยัง หมอยังกินไม่